ครับสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับ วันนี้เราก็อยู่กันใน Team Fortress สอง
เซิร์ฟกูทำได้ป่าวะ
นะครับ เดี๋ยวไม่ได้ <laughs> โอเคนะ วันนี้เราก็อยู่กันในรีวิวไอเทมนะครับ โอเคนะ หลังจากที่หายไปนานนะครับ ก็กลับมานะกับไอเทมอันนี้เป็นของ
ได้
Scout นะครับ ซึ่ง Scout แม่งออกน้อยมากนะ
จอย
มันอาจจะเสียใจอยู่ก็ได้นะฮะ
ได้
ก็เลยอ่าไปหาไอเทมมารีวิวนะ ซึ่งไอเทมวันนี้ที่เราจะรีวิวก็คือ
The Atomizer
Atomizer อ่าเป็นของระยะประชิดนะครับของ Scout นะครับ
ใช่ใช่
อ่าก็ไอ้เหี้ยมันเร็วยังไงสัตว์ไอ้เหี้ย
ใช่ <laughs>
พ่อไงไอ้เหี้ยไอ้สัตว์ว่าอะไรเหี้ย baby face จริงด้วยนะก็กระบองอันนี้
ห้าสิบทรูน้อง
เหี้ยทุยกระบองอันนี้นะครับอ่ามามึงว่าเอฟเฟกต์มาเลยครับ
ก็เอฟเฟกต์ก็กระบองนี้ครับจะตีช้าลงนะฮะ
อ๋อใช่ครับมันจะตียับยับนะเออเนี่ยจึ๊บ
ใช่ แล้วก็ถ้าเกิดมึงกระโดด
อุ้ย
ชั้นที่ไอ้เหี้ยถ้าเกิดมึงกระโดดชั้นที่สามนะครับถ้าเกิดคุณคุณกระโดดชั้นที่สามนะ
หนึ่ง สอง
คุณคุณก็จะ
สามเลือดลด
คุณก็จะเสียเลือดไปสิบนะฮะครั้งละสิบ
ครั้งละสิบ
นะฮะ แล้วก็อ่าจะลด ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะฮะ damage ตอนที่เราปะทะกับ player คนอื่นนะฮะ
อ๋อยี่สิบเปอร์เซ็นต์
ใช่
ยี่สิบเปอร์เซ็นต์
ซึ่งถือว่าน้อยอยู่นะ
ใช่เพราะว่ามันตีเบาใช่ไหมมันตีจะเบามันจะตีเบาแต่มันเหมือนเอาไว้จำนะ
ใช่ แล้ว
เอาไว้จำ
แล้วมันก็อยู่ในเซตเอ่อ The First Fan นะฮะ ก็จะมี Soda Popper The Winger The Atomizer แล้วก็ Bonk Boy นะฮะ
ใช่ครับ
ใช่ไหม
ใช่ใช่
แล้วไอ้ Bonk Boy เนี่ยรู้สึกว่าจะเป็นหมวกใช่ไหมเป็นหมวกเป็นหน้ากากสวม
หน้ากาก
ใส่ไปที่ตานะเดี๋ยวให้ซานมันเอาขึ้นคลิปให้
ใช่ ครับ
นะครับแล้วก็ตันก็จะเป็นอย่างเงี้ย
อ่าใช่ครับสามารถโจมตีได้นะตอนตอนนี้นะ
ใช่
โว้
โอ้
โอ้ say goodbye ครับโอเคเอ้ยยังไม่จบหมายถึงหมายถึงไอ้ศพนะฮะก็เออ
มามันน้อยจังวะ ก็
ไอ้ปืนนี้คือเอ้ยไม่ใช่ไม่ใช่ไอ้กระบองเนี่ยคือมันซุกคู่กับไอ้ Force of Nature ได้นะครับเป็นการจำสี่ระดับขึ้นนะครับ
ใช่ ใช่แต่มันจะทำยากหน่อย
ครับ
นะ
เนี่ยมาอยู่ตรงเนี้ยนะข้างล่างเนี่ยตรงเนี้ยถ้า
อ่ะ
ถ้าเป็นปกติมันอย่างเงี้ยอย่างโอ้ยไอ้เหี้ย
ข้ามแล้วข้ามแล้ว
ไม่ใช่กูไม่ได้ขอให้มึงช่วยส่งไม่ใช่
อ๋อ
อ่ะ นี่ Force Nature นะ แล้วก็หนึ่งสองสามเนี่ย ช่วยช่วย มันเป็นการแบบช่วยส่งนะ เป็นแรงดีดช่วยส่งนะ ไอ้เฮียนี่แม่งก็ยิงกูอย่างเงี้ย
อ้าวมึงเรียกกูไอ้เหี้ยเหรออ่า
<laughs> เอ้า มึงยังเรียกกูไอ้หาได้เลยไอ้เหี้ย กูจะเรียกกูไอ้เชี่ยไม่ได้ไงสัส
อ่า
<laughs> โอเค นะครับ ก็ ก็กระบองนี้นะ ก็ใช้คู่กับ Force Nature นะ ก็จะเป็นอะไรที่ดีนะครับ เนี่ย มันจะกระโดดเย็บๆเงี้ย สามขั้นสามชั้นขึ้นนะครับ
ได้ครับใช่ครับ
โอเค ไปครับ บายครับ ไอ้เฮียนี่แม่งรอบฆ่ากูแล้วครับ ไปครับ บาย